สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ กับเรื่องราว 108 Style ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ แล้วก็มะรืนนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ แถมยังมีวันหยุดยาว long weekend อีกด้วย หลายคนหลายครอบครัวนะคะ ก็คงจะหาสถานที่ไปพักผ่อนกันนะคะ วันนี้นะคะวุ้นเลยพาคุณผู้ชมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ซึ่งที่นี่คุณผู้ชมก็จะได้พบความงามของศิลปะทั้งไทยและจีนอีกด้วยนะคะ และทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ วิหารเซียนพัทยานั่นเองค่ะ ห่างจากตัวเมืองพัทยามานะคะ ใกล้กับวัดญาณสังวราราม ก็เป็นที่ตั้งของอเนกกุศลศาลา หรือที่รู้จักกันในนามวิหารเซียนค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เกิดจากแรงบันดาลใจของอาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติ คนไทยเชื้อสายจีนค่ะ ที่ต้องการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และความกตัญญูกตเวที ที่มีต่อประเทศไทย และองค์พระมหากษัตริย์ไทยค่ะ โดยอาจารย์สง่านะคะ ผู้ที่ได้รับการยกย่อง เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการด้านทางศาสตร์ฮวงจุ้ย ได้ริเริ่มและดูแลการก่อสร้างอาคารวิหารเซียน ให้มีทิศทางถูกต้องตามหลักวิชาฮวงจุ้ย อันเป็นความชำนาญของอาจารย์ค่ะ จึงนับเป็นผลงานการสร้างสรรค์และเป็นสมบัติอันล้ำค่าแก่แผ่นดินไทยและจีนค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของคุณในวันนี้นะคะ คุณจินตนากุลกอบเกียรตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะคุณจินตนานะคะก็เป็นลูกสาวของผู้ก่อตั้งวิหารเซียนแห่งนี้นะคะ และที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปจำลองของอาจารย์สง่าด้วย ถามถึงประวัติความเป็นมาของที่นี่นิดนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วที่วิหารเซียนนี่ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เริ่มสร้างปี 2531 นะคะ แล้วก็ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 24 ธันวาคม 2536 ค่ะ
อ๋อเห็นว่าที่ดินแห่งนี้ก็คือได้รับพระราชทานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ท่านอาจารย์ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เนื่องจาก
ค่ะ
ท่านรับหน้าที่ในการเคลียร์พื้นที่และกำหนดจุดในวัดยานทั้งหมด
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างวัดทั้งหมด 12 ปีเต็ม
อุ้ยนาน
สิ่งที่ท่านทำนี่คือการตอบแทนคุณแผ่นดิน ท่านเกิดเมืองไทย
โอ้โห
แต่ก็ไปโตเมืองจีน
ค่ะ
เมื่อถึงเวลาท่านบอกว่า
อืม
เราทุกคนเมื่อเกิดบนผืนแผ่นดินไหนต้องรู้จักตอบแทนคุณแผ่นดินเกิด
ค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะวิหารเซียนเนี่ยนอกจากจะมีศิลปะของจีนแล้วแน่นอนว่ามีศิลปะของไทยรวมอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพระพุทธชินราชที่จำลองอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลายคนนะคะก็คงอยากจะเห็นนะคะแล้วก็คงอยากจะให้วุ้นพาเดินชมวิหารแห่งนี้แล้วนะคะยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมารู้จักกับวิหารเซียนให้มากขึ้นนะคะกลับมาเจอกันกับ108 Living ค่ะ ช่วง108 Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ และตอนนี้ค่ะวุ้นก็ยังอยู่ที่วิหารเซียนที่พัทยาแห่งนี้กับคุณจินตนานั่นเอง เข้ามาที่วิหารเซียนแห่งนี้นะคะ ก็จะเจอจุดนี้เป็นจุดแรกจุดนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสุสานจิงซีฮ่องเต้นะคะซึ่งว่าที่เราเห็นเนี่ยคือกองทัพ
อ๋อ ค่ะ เป็นรูปปั้น
ค่ะเป็นสุสานของกองทัพนะคะอยากเห็นของจริงไหม
ค่ะ อยากเห็นอุ้ยที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็มีของจริงที่ทางประเทศจีนเขาส่งมาด้วยทำไมเขาถึงส่งมาให้เราอะคะ
ใช่ค่ะ เขาทราบว่าท่านอาจารย์เนี่ยนะคะท่านทำเพื่ออะไรท่านไม่ใช่นักธุรกิจแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่จะเผยแพร่
อ๋อ ค่ะ
สายสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแล้วก็เป็นสถานที่เรียนรู้วัฒนธรรมทั้งสองประเทศ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวให้คุณจินตนาพาไปดูเลยได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะแผ่นแรกเนี่ยนะคะเป็นหลักฐานเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ทางรัฐบาลจีนได้มอบสิ่งของทั้งหมด328รายการให้แก่นายสง่ากุลกอบเกียรติ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพื่อตั้งแสดงณอเนกกุศลศาลาวิหารเซียนแห่งนี้
โอ้
คือมอบให้เป็นการถาวรนะคะให้ทุกคนที่เข้ามาศึกษาได้เข้ามา
ค่ะ
ได้ศึกษาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะพาไปดูตุ๊กตานะคะคือที่ขุดพบในสุสานจิงซีฮ่องเต้
อืม ที่ต่อไป ค่ะ อุ้ย อันนี้เลย
อันนี้นะคะ
ได้มากี่ตัวคะ
ทั้งหมด14ค่ะ
ได้มา14 นะ
ค่ะแล้วก็ยังมีรถม้าจำลองอีก2ชุดนะคะ
แล้วก็หุ่นทหารนี่ก็จะมีประวัติบอกอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ว่าแบบว่ามาจากไหนถูกขุดพบมาที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะคุณวุ้นจะสังเกตนะคะคอของแต่ละตัวเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นถอดได้เห็นไหมคะ
โอ้ย อ๋อจริงด้วย
ค่ะคือเขาจะปั้นตัวก่อนนะคะแล้วก็ปั้นคอเนี่ยก็คือปั้นหน้าของแต่ละคน
ค่ะ
2,000 กว่าตัวก็หน้าไม่เหมือนกันเลยแล้วก็มาสวมทีหลัง
ต้องมาสังเกตดีๆ หลายคนก็อาจจะอยากมาดูเล่นๆกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ว่าทหารจีนนี่บางคนก็จะแบบลืมตาข้างเดียว มีหลายท่า
คนธนูก็มีท่าผ้าท่านั่ง
อ๋อ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือของจริงทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพญาครุฑ หลายคนอาจจะสงสัยว่า
ค่ะ
โอ้โห มีแต่ทวยเทพ ซึ่งเป็นเทพของจีนทั้งนั้น แต่พญาครุฑเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้
ค่ะ ใช่ค่ะ คือครุฑเนี่ยเป็นตราของแผ่นดินนะคะเป็นของสูงเลยแล้วก็เป็นตราประจำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะพระยาครุฑองค์นี้เนี่ยนามของพระองค์ท่านคือพญาครุฑคเกศวรคือเจ้าแห่งนกนะคะ
อืม มีบอก
ค่ะเป็นไม้สักทองทั้งองค์ลงรักปิดทองแล้วก็เมื่อกี้คุณวุ้นเดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นมังกรเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
นะคะมังกรที่มีอยู่ในวิหารทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด31ตัวหมายถึงปี31ปีที่ก่อสร้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และมังกรที่เป็นสัญลักษณ์แทนองค์ฮ่องเต้คือมังกร5เล็บ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยถ้าคนจีนเนี่ยมังกรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้มังกร5เล็บ
ค่ะ
นะคะองค์พระยาครุฑเป็นตราแผ่นดินเป็นตราของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดินเช่นเดียวกันด้วย
อ๋อขอ งเมืองไทย ไทยจีน โอ้ อันนี้ชัดเจนมากๆจริงๆเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
พี่จินตนาพาเดินดูต่อเลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะค่ะ
รวบรวมทั้งหมดเนี้ยจำได้ไหมคะว่ามีกี่องค์
เกือบเกือบ700ค่ะเกือบเกือบ700องค์ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
แล้วคือไม่ใช่เล็กๆไม่ใช่เล็กๆอย่างเดียวคือส่วนใหญ่ก็จะใหญ่มากจริงๆนะคะ
ค่ะค่ะองค์เล็กก็มีแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือทุกพระองค์เนี่ยทำพิธีเบิกเนตรแล้วด้วยนะคะค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
งั้นเวลาดูเนี่ยนะคะก็ถ้าเราใช้จิตสัมผัสเนี่ยเราจะสัมผัสตรงจุดนี้ได้ว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจะอยู่รอบกายเราทั้งหมดนะคะค่ะ
ๆค่ะ ใช่ ค่ะกำลังให้พรอยู่นะคะได้รับพรเยอะมากๆเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาแล้วห้องประทับที่นี่นั่นเองโอ้โห
ค่ะ
ใหญ่มากจริงๆนะคะ
ค่ะ พระเก้าอี้ที่ประทับชุดนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยทำจากไม้สื่อถังมู่ในสมัยราชวงศ์ชิงหรือเชง
อืม
130-140 ปี
ค่ะ
นะคะ ที่เห็นเนี่ย8ชิ้นเนี่ยหนักทั้งหมด 6,900 กิโลค่ะ
สุดยอด
และที่สำคัญเนี่ย โต๊ะจีนเนี่ยส่วนมากหัวจะเป็นสิงห์เป็นกิเลนหรือเป็นมังกร
ค่ะ อันนี้
แต่ถ้าชุดนี้ดูให้ดีนะคะทั้งหมดจะเป็นช้าง
อืม
ช้างนี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พิเศษนิดนึงให้เราได้เข้ามาเห็นใกล้ๆเลยนะคะ
ค่ะ จะได้เห็นถึงงานฝีมือซึ่งละเอียดอ่อนซึ่งธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถจะเปิดให้คน
ทั่วไปเข้ามา
ทั่วไปเข้าชมได้แหละเพราะว่าต้องระวังหน่อยนะคะ
โอ้ยตื่นเต้น
เพราะจะเห็นงานฝีมือเป็นการแกะเนี่ยถ้าจะดูแล้วมันเป็นภาพมิติเลยนะคะ
ค่ะ อืมใช
ค่ะจะละเอียดอ่อนมากและจะเห็นนะคะที่เท้าแขนฝั่งนี้เนี่ยเป็นท่านกวนอูนะคะ
่ อ๋อ
แต่ฝั่งนี้
ไม่กล้าเท้าเลยอะ <laughs> ท่านอยู่
<laughs> ฝั่งนี้คือท่านซุนวูท่านอาจารย์ได้ชุดนี้เนี่ยเพื่อถวายพระองค์ท่านครบรอบ 72 พรรษานะคะแผ่นบน
อ๋อ
เห็นไหมคะ
ค่ะแผ่นทอง
อักษร 3ตัวนี้
สวยมาก
คือว่านสิวเจียหมายถึงท้องพระโรงหมื่นปีเป็นคำถวายพระพรพระองค์ท่านแผ่นข้างล่าง
อืม
น้องวุ้นเห็นตรงกลางเนี่ยเป็นกระถางธูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วตัวนี้คืออักษรจีนนะคะ
อืม
ซิ่ว คืออายุยืนแต่ว่าเขาเขียนในลักษณะที่เป็นกระถางธูป
ทรงพระเจริญนั่นเอง
ค่ะใช่
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะแต่จริงๆแล้วที่นี่ก็ยังไม่หมดเดี๋ยวจะพาวุ้นไปไหนอีกคะ
ค่ะ ไปสักการะบูชา
พระพุทธชินราชเต็มอิ่มมากๆอย่างนี้พาไปเลยดีกว่า
พระพุทธชินราชค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
สวยงามมากๆนี่ก็คือพระพุทธชินราชที่เราพูดถึงนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ ใช่ค่ะ
นำมาสักการะที่นี่เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเท่าที่คุณเห็นนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้มีการจุดธูปอะไรกันเลย
ใช่ค่ะ
ในวิหารแห่งนี้
เพราะตรงนี้ข้างในเนี่ยเราไม่ให้จุดธูปนะคะให้สักการะโดยใช้10
ค่ะ
นิ้วพนมต่างธูปเทียนก็จะมีศาลาไหว้ด้านนอกซึ่งจะเป็นสถานที่เดียวที่สำหรับจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในวิหารเลยค่ะค่ะ
อ๋อแค่นั้น ค่ะ อืม อืมค่ะอ๋อพอเข้ามาก็ไหว้ทีเดียวแล้วก็เดินชมแล้วก็สักการะอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
น้องวุ้นจะเห็นนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยพระพุทธชินราชจะอยู่ สูงสุดเลย
ค่ะ
ก็คือพุทธเต่าแล้วก็ขงจื้อ
อืม ก็คือวางตำแหน่ง
จะไปตามหลักตามศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ย
ค่ะ ที่ตั้ง เราจะมองเห็นเลยด้านนู้นเป็นอะไรคะทะเล
ถูกต้องเห็นไหมคะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเล
อ๋อ
ข้างหลังเป็นภูเขา นะคะตามหลักฮวงจุ้ยนี้ก็คือน้ำจะต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำและวิหารแห่งนี้เนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกเป๊ะนะคะ
ทุกอย่างเป๊ะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วน้องชายของคุณจินตนาก็สามารถดูศาสตร์ของฮวงจุ้ยหรืออะไรต่างๆได้เหมือนกัน
ทุกอย่างเป๊ะ ค่ะ ค่ะก็คือทำงานแทนคุณพ่อแล้วตอนนี้ค่ะ
อ๋อสืบเนื่องมาจากคุณพ่อเลยคุณผู้ชมคะหลังจากที่วุ้นได้เดินชมวิหารเซียนแห่งนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเกิดความชื่นชมแล้วก็ศรัทธากับสิ่งที่อาจารย์สง่าเขาได้ตั้งใจสร้างเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้คุณค่าของศิลปะไทยจีนตามหลักการศรัทธาในทางพุทธศาสนาผนวกกับความเชื่อในลัทธิเต๋าและขงจื้อค่ะ
ค่ะ จากคุณพ่อค่ะ
คุณจินตนาคะแล้วถ้าเกิดทุกคนอยากจะมาเข้าชมที่นี่ต้องมีการแบบเสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่าทนุบำรุงรักษาท่านละ50 บาท
อ๋อถูกมาก
เด็กต่ำกว่า 10 ขวบไม่เสียค่ะค่ะ
จริงๆแล้วคุ้มมากๆแค่50 บาทนะคะถือว่าเป็นค่าบำรุงรักษานะคะสิ่งที่มีค่าแล้วก็อลังการแบบนี้นะคะช่วงลองวีคเอนแบบนี้นะคะวันเข้าพรรษาแล้วก็วันอาสาฬหบูชานะคะยังไงก็แวะมาเข้าชมนะคะแวะมาชมกันที่วิหารเซียนที่พัทยาแห่งนี้ด้วยนะคะชีวิตหนึ่งนะคะขอให้ลองมาชมแล้วก็มาสัมผัสความงามของที่นี่สักครั้งหนึ่งนะคะทั้งศิลปะจีนแล้วก็ไทยที่เราได้เห็นกันรวมถึงมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมไว้เยอะมากๆจริงๆนะคะสำหรับที่วิหารเซียนแห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณจินตนาคุณกอบเกียรติมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำนะคะสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามแบบนี้ให้เราได้เห็นกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ